สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มานั่งคุยกันในรถอีกนะครับ ก็คือบรรยากาศมันได้ครับ คนเคยทำคลิปในรถนะครับ วันนี้ผมขอคุยหน่อยหนึ่งนะครับ ผมจะเชิดชู ผมจะยกย่องนายชวนหลีกภัย ตามคุณเทพไทยเสนพงศ์ คือคุณเทพไทยเสนพงศ์เนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะ เพราะว่า ความดีแกก็เยอะกับเทพไทยเสนพงศ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กกต.บอกว่ากกต.ไม่มีฝีมือหน่วยงานอิสระองค์กรอิสระต่างๆไม่มีฝีมือ จับการโกงเลือกตั้งไม่ได้ นี่คือวาทกรรมของนายเทพไทยเสนพงศ์ แต่ปรากฏว่ากกต.จับนายเทพไทยเสนพงศ์ จับติดคุก ศาลก็ตัดสินบอกว่า นะ โกงการเลือกตั้ง จับนายเทพไทยเสนพงศ์ติดคุก2 ปีตัดสิทธิ์ด้วย <laughs> เนี่ย ไม่มีฝีมือตรงไหนนะเทพไทยเสนพงศ์ คนที่ ผมก็มองอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไล่ตามลำดับก่อน ไล่ รายละเอียดก่อนครับ คนที่แจ้งจับคนที่ร้อง นามสกุลบุญเกียรติ เป็นน้องชายของนะครับ น้องชายของชินวรบุญเกียรติ ชื่อคุณคุ้นไหมครับ ชื่อคุณคุ้นไหม อยู่พรรคอะไร นั่นหมายความว่า กินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่พรรคเดียวกัน ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนายชวนหลีกภัยที่นายเทพไทยเสนพงศ์ นะครับสนับสนุนเชิดชู ว่าเป็นบุคคล เป็นปูชนียบุคคล ไม่สามารถเปรียบเทียบกับพันตำรวจโททักษิณได้เลย นายชวนไปอยู่ตรงไหน นายชวนทำไมไม่ทำอะไร พรรคเขา ทะเลาะกันอยู่เนี่ยต้องบอกทะเลาะกันนะ นามสกุลบุญเกียรติกับนามสกุลเสนพงศ์ ฟ้องร้องกันครับ เห็นไหม นายชวนลอยตัวว่าเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่ซื้อเสียง คะแนนทุกคะแนนบริสุทธิ์ผุดพอง ดีคนเดียว นี่คือนายชวนหลีกภัยครับ เห็นไหมฮะ ดีคนเดียว วันนี้ผมมาต้องบอกว่า มา เชิดชู บุคคลดีเด่น คือนายชวน ดีคนเดียว ที่นั่งทับผม ทำไมไม่จัดการ นายชวนหลีกภัยคิดว่าตัวเองมีอำนาจ ตัวเองเนี่ย คุ้มครองพรรคได้ เสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ออกมาพูดก่อนปีใหม่เด็กเตะเล่นเป็นลูกฟุตบอลเลย นะครับเพราะเขาไม่เชื่อ ว่านายชวนหลีกภัยจะพาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ครับ กลัวว่าจะตกเทรนมั้ง ออกมาพูด ออกมาเขาเรียกว่า ออกมาหวานวาจา มาสบถคำพูด ว่าตัวเองเนี่ยสุดยอดตัวเองนี่ดี นะครับ พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนที่จะแตก ก่อนที่จะเป็นแบบนี้ครับสสใหม่ กลุ่มใหม่ที่เข้าร่วมรัฐบาลนี่ครับ หลายคนบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ดีแล้วพรรคเพื่อไทยเอาไปเข้าร่วมรัฐบาลได้ยังไง จนถึงทุกวันนี้ครับนายชวนหลีกภัยยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ฝ่ายค้านหรืออยู่พรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าไม่รู้เลยครับ ทั้งที่มติพรรคนี่ครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมไม่ได้พูดคนใหม่นะ ยกเว้นนะ ผมต้องกันไว้ก่อนกาดสูงไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคนถามบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ดีแล้วพรรคเพื่อไทยเอาเข้ามาร่วมทำไม ผมกันไว้ก่อนนะครับ ผมพูดถึงความเก่าความหลัง ที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำไว้ครับสสใหม่ๆนี่เขาเข้ามาเขาเปลี่ยนนโยบายเขาเปลี่ยนความคิดเขาปองดองกันแล้วครับ แม้แต่นายกรัฐมนตรี ที่เป็น นายกรัฐมนตรีอายุที่น้อย เข้าไปกราบไหว้ รัฐบุรุษ อย่างสุรยุทธ์จุลานนท์ นั่นก็เป็นเรื่องของการทำงานของนายกรัฐมนตรีครับเพราะว่ามันมีกฎกติกานอบน้อมใส่ผู้ใหญ่ หลายคนที่ผมรู้จัก ก็ออกมาบอกชมนายกรัฐมนตรี ต้องวางตัวเป็นกลาง เข้าได้ทุกคน เคารพทุกคน นี่คือนายกรัฐมนตรีของประชาชนครับ กลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ว่างเว้น หลังจากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ลาออก ก็มีกลุ่มนี้แหละครับ นายบัญญัติบรรทัดฐานนายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลุ่มพวกนี้ ที่ไม่อยากให้กลุ่มสสใหม่นี่ที่มาร่วมรัฐบาลนี่ครับ เข้ามาครองอำนาจในพรรค ทำให้องค์ประชุมขาดบ้างละ 3-4 ครั้งก็กลุ่มพวกนี้แหละครับ กลุ่มนายชวนหลีกภัยนี่ครับไม่งั้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะไปฟาดงวงฟาดงานในพรรคเลยครับ คุยกันนอกรอบ แต่ สื่อเองก็ไม่พูด ว่ามันมีพวกไอ้นี้ พวกว่าพรรคนี้เป็นของกู กูต้องใหญ่กูต้องมีอำนาจ กูต้องมีคัดสรร คนที่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรค ให้ได้ครับทั้งที่เสียงตัวเองไม่พอครับเล่นลูกเล่นแง่ ทำให้องค์ประชุมนี่มันไม่พอล้มไปครับ เห็นไหม คนดีสังคมของเทพไทยเสนพงศ์ครับ หมายความว่าพรรคนี้ประชาธิปัตย์นี่กูต้องครอง กูต้องรักษาไว้ครับ ผลงานที่มันเกิดขึ้นครับ นายเทพไทยเสนพงศ์ครับ ด่าว่า กกต.องค์กรอิสระ บอกไม่มีปัญญาจับคนที่ โกงการเลือกตั้งครับ แต่ปรากฏว่า ในปี 2557 กับ กกต.มีคนร้องเรียน นะ มีคนร้องเรียน น้องชายของนายชินวรบุญเกียรติ ร้องเรียน นายมาโนชเสนพงศ์ นายเทพไทยเสนพงศ์ครับ จนศาลตัดสิน จำคุกนายเทพไทยเสนพงศ์2 ปี ต้องตบมือให้กกต.ครับ ผมเชื่อว่ากกต.มีฝีมือครับ กกต.มีฝีมือครับแต่เทพไทยนี่ครับ เวลากกต.จับตัวเอง ตัดสินตัวเอง ว่าตัวเองนี่ครับ โกงการเลือกตั้งไม่เห็นครับ เห็นแต่คนอื่นโกงการเลือกตั้งครับ เห็นไหม เช่นเดียวกัน บอกจะเปรียบเทียบให้ฟังครับ ว่านายชวนกับทักษิณชินวัตรนี่มันต่างกันยังไงครับ นายชวนหลีกภัยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ไปไหนเลย อยู่กับบ้าน นอนในห้องพรรคประชาธิปัตย์ เขาเฝ้าเรือนเลยครับ ไม่ไปไหนครับ นะ เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคครับ พรรคประชาธิปัตย์ทำอะไรบ้างครับ นะฮะ พรรคประชาธิปัตย์ ผลงานพรรคประชาธิปัตย์เงินมิยาซาวะก็มีปัญหาครับ นี่เป็นผลงานพรรคประชาธิปัตย์นะสปก 4-01 ครับ ศาลตัดสินให้คืนที่ให้กับรัฐครับ เพราะว่าเขาระบุชัดเจนครับ พยายามตีความ นะครับ ส่งให้ กฤษฎีกาตีความว่าเกษตรกรคือใครครับ สุดยอดครับ เกษตรกรทำโรงแรมมั้งครับ ในช่วงนั้นครับ เกษตรกรสร้างตึกขายมั้งครับ จะไปตีทำไมครับ มันเห็นเด่นชัดแล้วว่าเกษตรกรก็คือผู้ที่ทำไร่ทำสวนทำนา ไปตีความทำไมครับ นี่หรือพรรคที่มีความรู้ นี่หรือคนที่มีความรู้ครับ ศาลตัดสินกับให้คืนที่ให้กับรัฐครับนั่นหมายความว่านโยบายที่เอาสปก.ไปแจกพี่น้องประชาชนมันผิด ไม่มีใครรับผิดชอบ ไม่มีใครติดคุกครับ คืนที่ให้แก่รัฐแล้ว จบกันครับ ประเทศชาติเสียหายไหมเสียหายครับ เพราะว่าเอาที่รัฐไปแจกคนรวย นะ ช่วงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือช่วงการต่อสู้กับคนเสื้อแดงครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผุดโครงการใหญ่โตมากครับตอนนั้นดังไปทั่วประเทศ ชาวบ้านเขาด่า ว่ามันมีปัญญาแค่นี้เหรอ คือโครงการ ไข่ชั่งกิโลขายครับ สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดมากครับโครงการของพรรคประชาธิปัตย์ครับ พี่น้องประชาชนเลยเห็นบอกว่าโอ้ ภูมิปัญญามึงแค่นี้เลยมึงจะอยากมาบริหารประเทศครับ ฮะ ผิดกันไหมครับ ที่ผุดล่าสุดนี่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร คิดถึงนะผมไม่ได้เปรียบเทียบกับรัฐบาลนะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เปรียบเทียบกับรัฐบาลครับก็นายเทพไทยเสนพลบอกว่า ระหว่างนายชวนกับทักษิณชินวัตรเนี่ยครับเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยผมถึงบอกว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับคนหนึ่งมันหัวขี้เลื่อย คนหนึ่งมันปัญญาดี IQ ยอด IQ เลิศครับ พัฒนาก้าวหน้า ไม่ตกยุคคอมพิวเตอร์ นายชวนหลีกภัยไม่รู้กดคอมพิวเตอร์เป็นหรือเปล่าครับ เล่นโทรศัพท์มือถือเป็นหรือเปล่าครับ ถึงได้ว่า แบบนี้ครับนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรี อย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ เขาเริ่มจะใช้บิตคอยน์กันแล้วครับ จะทดลองใช้บิตคอยน์ไปแล้ว เดี๋ยวไม่นานก็จะมีปากหมูปากหมาบอกว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับเล่นบิตคอยน์ไว้ ต้องการที่จะดึงเงินสกุลต่างๆเนี่ย เข้าไปอยู่ในหมวดนี้เพื่อตัวเองจะได้กู้คืนหลังจากอุ้มไว้นานครับคอยดูสิครับ ผมเนี่ย ยิ่งกว่า ไอ้โหราศาสตร์ทั้งหลายครับที่ออกมาเห่าหอนกันอยู่ทุกวันนี้ครับ ดูดวงเมือง ดูโชคชะตาอยู่ตอนนี้ครับ ผมพูดเนี่ยไม่จริงก็ให้ดูสิครับ นะฮะ คือการทดลองใช้ครับ เพราะว่าอนาคตนี่ครับไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นเงินวอลเล็ตในดิจิตอลต่างๆเนี่ยมันจะมาครับ แต่พวกนี้ ก็จะมองว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไปอุ้มเงินพวกนี้ไว้ หรือกลุ่มนายทุนต่างๆไปอุ้มเงินพวกนี้ไว้ก็เลยสนับสนุนให้มันเป็นแบบนี้ครับ มึงไม่ก้าวตามประเทศ นานาอริยประเทศเขาครับแล้วมึงจะเจริญได้ยังไงครับเขาไปถึงไหนแล้วครับ นะฮะ ต้องการไว้ก่อนครับ ไม่งั้นเขาเตะเข้าใจโคงครับ ผมเนี่ย ตัวกันเลยครับ ต้องบอกอย่างเงี้ยฮะ เอามาถึงไหนครับ มาถึงไข่ชั่งกิโล ผลงานของประชาธิปัตย์นะครับ อีก ผลงานหนึ่งครับ ขายหนี้เสียของปรสครับ ซึ่งมีนายอมเรศศิลาอ่อน อยู่ในห้อง แต่เลขาหน้าห้องครับติดคุกนายอมเรศศิลาอ่อน นะครับ ตัดสินให้ติดคุก2 ปีรอลงอาญานั่นหมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์นำนโยบายที่มาทำเนี่ยมันผิดพลาด มันเสียหายครับ ไม่ใช่ว่าไม่ติดคุกแล้วมันไม่ผิดที่ไหนได้ครับ มันผิด แล้วนายชวนนั่งเป็นหัวหลักหัวตอได้ยังไงครับ นายชวนเป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์ คนอยู่ในบ้าน ไม่เห็นพูดอ่ะ มันจะดีคนเดียวจริงๆเหรอครับ นายชวนหลีกภัยนี่มันดีคนเดียวจริงๆเหรอครับ อยากรู้อยากถามเหมือนกันครับ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ที่นายเทพไทยเสนพงศ์สรรเสริญเยินยอกันเหลือเกินครับ มันเข้าตัวหมดน่ะ มันไม่มีอะไรที่มันเด่นกว่าเขาเลยอ่ะ และจะให้ยกยอกันได้ไงครับ กลุ่มใหม่ เขาสมัครสามัคคีกันครับเขาเปลี่ยนใจเขาเปลี่ยนแนวความคิดว่าถ้าเดินตามนายชวนหลีกภัยเดินตามไดโนเสาร์เก่าๆของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครับพรรคพังแน่ พรรคพังแน่ครับ แต่ถ้าเขาขายนะครับ ในปี 70 นี่ครับ ถ้าเขาขาย พรรคขายนายชวนหลีกภัยนะครับ ผมว่าได้ไม่เท่าเก่าครับ แต่ถ้าหาตัวใหม่มาเล่น ปองดอง จับไม้จับมือกับรัฐบาล ทำการพัฒนาประเทศ ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้เพิ่มครับ ทางภาคใต้ครับ แต่ถ้าขายวัวแก่ๆไดโนเสาร์แก่ๆครับ พรรคประชาธิปัตย์จะสาบสูญครับ เชื่อผมเนี่ยนะ เพราะว่ากลุ่มพวกนี้ครับ มันไม่รักกันจริงหรอกครับ อย่างที่เห็นครับ ในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็น การเมืองท้องถิ่นต่างๆกับนามสกุล ญาติของชินวรบุญเกียรติอยู่พรรคประชาธิปัตย์ อยู่บ้านเดียวกัน ร้องกันเองครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าพรรคภูมิใจไทยครับ พรรคเดียวกันร้องกันเองครับ มันเกิดขึ้นครับ ถ้านายชวนดีจริงครับ พรรคพลังประชารัฐไม่ได้เสียงหรอกครับ พรรค รวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้เสียงหรอกครับ พรรคประชาชนก็ไม่ได้เสียงจากภาคใต้หรอกครับเขาต้องเอานายชวนเป็นหลักอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ครับเขาเปลี่ยนแล้วครับ ยังจะขายนายชวนอีกเลยครับ ขายได้เลยครับ นะฮะ หมูแก่ๆหนังเหนียวอย่างนี้ขายได้เลยครับ ฮะ มันก็ไม่มันแห้งก็แห้งเนี่ยฮะขายได้เลยครับ เชื่อผมนะ นะครับ ยังไงก็ไม่รอด ยังไงก็ไปไม่ได้ครับ ถ้าเก่งจริงนะพวกนี้ไปตั้งพรรคใหม่แล้วครับ คิดว่าพวกนี้จะลามือพวกนี้จะวางมือจะเอาชนะค้าคานจะยึดพรรคกลับครับไม่มีทางครับ ยิ่งไปไกลหน้าครับ เชื่อเหอะ เทพไทยเสนพงศ์ออกมาพูด ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับตัวเองก็มีมลทินอยู่แล้ว แต่มาตาหน้าด่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับผมว่าหมดสิทธิ์ครับ ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์ นะฮะ อยู่ไม่ได้ไปดีกว่านะฮะ ฝากไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ มาเปรียบเทียบระหว่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตร กับพรรคประชาธิปัตย์ กับนายชวนหลีกภัย วันนี้ บอกผลงานด้วยครับ ที่ผ่านมานะฮะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ เทปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ